หลังฝนตกจะเห็นฟ้างาม หลังความพยายามจะเห็นความสำเร็จ สวัสดีครับ ครับ ผมเรวัตกาหลงนะครับ ก็วันนี้ต้องเรียนท่านผู้นำบริษัท Atomy ทุกท่านนะครับ แล้วก็วันนี้ผมเองรู้สึกยินดีครับผมเองเป็นคนหนึ่งครับที่เข้ามาร่วมงาน Success นะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองครับ ครั้งแรกนะครับ ผมมีโอกาสโชคดีมากที่ได้มาฟังท่านประธานตัวเป็นๆนะครับ ครั้งนั้นนะครับผมมาครั้งแรกแล้วก็ตัดสินใจกลับไปสำเร็จครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ผมเองเป็นคนหนึ่งครับ ผมรู้จัก Atomy มาประมาณสักหนึ่งปีนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าหนึ่งปีที่รู้จักนะครับ ไม่ได้สนใจธุรกิจครับ ผมสมัคร Atomy ด้วยความเกรงใจ ในห้องนี้มีใครสมัครด้วยความเกรงใจบ้างยกมือหน่อยครับ โอเคครับ วันที่สมัครนะครับ ผมเองก็ได้ซื้อสินค้ามาหนึ่งชิ้นนะครับ ด้วยความเกรงใจอีกเช่นเดียวกัน ก็คือเฮโมฮิมครับ แล้วก็ผ่านไปหนึ่งปีครับ ไม่ได้สนใจธุรกิจนะครับ พอคิดว่า Atomy นะครับ ก็คงเป็นธุรกิจเครือข่ายทั่วๆไปที่เราเคยสัมผัสมานะครับ ก็ไม่ได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับจนกระทั่งเข้างาน Success ก็คือครั้งเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ผมมาครั้งนั้นนะครับ ผมทราบข่าวว่าท่านประธานจะมาร่วมงานด้วยนะครับ ก็คิดว่าจะมาฟังเคล็ดลับของท่านประธานนะครับ เพราะผมเองก็มีโอกาสได้บริหารในสหกรณ์นะครับสหกรณ์ที่ผมบริหารอยู่เนี่ยนะครับ เราใช้เวลา ยี่สิบ ปีนะครับ ได้ทุนระรุ่นประมาณ หกร้อย ล้านบาทนะครับ แต่บริษัท Atomy ใช้เวลา สิบ กว่าปี แต่มียอดขาย หกหมื่นหกพัน ล้านนะครับ ผมก็เลยอยากรู้ว่าท่านประธานมีกลยุทธ์อย่างไรนะครับ วันนั้นได้มาฟังท่านประธานนะครับ ท่านประธานพูดผมถึงบางอ้อเลยครับ เพราะว่ากลยุทธ์ของ Atomy นะครับ ก็คือใช้ปรัชญาหนึ่งความอยู่รอด สองความเร็ว และก็สามคือความสมดุล ผมชัดเลยว่าสามปรัชญานี้บริษัท Atomy ใช่แน่นอนครับ หลังจากนั้นครับ ผมก็กลับไปศึกษาหาความรู้แล้วลงมือทำอย่างจริงจังครับ โดยฟังช่อง channel ของท่านประธานควบคู่ไปด้วยนะครับ ท่านประธานบอกว่าให้เราศึกษาให้เราตั้งเป้าหมายแล้วเราลงมือทำโดยตั้งเป้าหมายในทุกๆวันนะครับ วันหนึ่งต้องได้สิบคน และคนหนึ่งต้องสิบครั้งถึงจะล้มเลิกครับ ผมเชื่อว่าหลายคนนะครับในห้องนี้นะครับมีความฝันและก็มีความตั้งใจอย่างที่หลายๆคนพูดนะครับ วันนี้ถ้าทุกคนมีความฝันอย่าเก็บความฝันไว้ในใจครับ เอามาตั้งเป็นเป้าหมายและลงมือทำผมเชื่อทุกคนทำได้ครับ สวัสดีครับ